สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับกมลแทรกเตอร์นะครับ วันนี้นะครับผมมีสินค้ามานำเสนอเป็นรถไถฟอร์ดนะฮะ รถไถฟอร์ด 6600นะครับตัวนี้เป็น T5 นะฮะ ดูยังไงว่าเป็น 6600 T5 ตัวเต็มนะครับผม ก็ เนี่ยครับที่เติมน้ำมันนะฮะต้องอยู่ตรงนี้นะฮะ สำหรับ 6600นะครับผม โค้ดเครื่องนะฮะ D5N นะครับผม T5 โลโก้ฟอร์ดนะครับผม อีกยัง ดูที่ฝาสูบนะครับ เนี่ยฮะฝาสูบ ต้องเป็น แบบนี้นะฮะ จะไม่มีที่เติมน้ำมันนะครับผมตรงนี้ต้องเป็น ตัวไอระบายเฉยๆนะฮะ ตัวนี้ไอดีกลมนะครับ ถูกต้องนะครับผมตัวนี้เป็น 6600ดูท่อนเกียร์นะฮะ ท่อนเกียร์ เนี่ยฮะ D5NN นะครับผม เจาะรูน้ำมันนะครับตรงนี้ถูกต้อง ดูระบบ เฟืองท้ายนะครับนี่ฮะ กรองน้ำมันไฮดรอลิกต้องอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่คือ 6600 ตัวแท้นะครับผม แต่จะให้ดูโค้ดนะฮะ โค้ดท้ายนะครับ เนี่ยฮะโค้ดท้าย D4NN นะฮะ ครับ คันนี้สวยๆเลยครับพร้อมใช้นะฮะแต่ว่าสีสันก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ รถบ้านแท้ๆเลยนะฮะ อุปกรณ์ต่อพ่วงมีด้านหน้านะครับ แล้วก็ผานพวนเป็นผาน7นะครับ ครับ ครับโค้ดดีนะฮะเนี่ยฮะ คันนี้ราคาอยู่ที่นะครับ 295,000 บาทนะฮะ 295,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจมาลองมาขับ นะครับรถอยู่อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมานะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมจะให้รีวิว ลูกค้าดูรีวิวการทำงานด้วย ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ครับผมดูต่อเลยครับ ปิด